สวัสดีค่ะ Hello everyone อยากให้คนไทยเอ็นดู เริ่มต้นด้วยคำนี้ Sawasdee ครับ Sawasdee ค่ะ สรุปใช้ได้ทั้งวัน เช้า เที่ยง เย็น คำเดียวจบ Sawasdee ค่ะ สวัสดีค่ะ Sawasdee ครับ Sawasdee ครับ ผู้หญิงพูดค่ะ ผู้ชายพูดครับ เลือกใช้พูดให้ตรงตัวนะคะ Sawasdee ค่ะ พูดตามนะคะ Sawasdee ค่ะ Sawasdee ครับ อีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คอมเมนต์ Hi แล้วไปต่อที่ อี พี เอ สอง ในโปรไฟล์ค่ะ